อุ้ย ได้คนละชิ้น ใช่ไหมลูก อะ โยกเยกเอ้ย โยกเยก ลักกี้ขึ้นไปข้างบน ลักกี้ ลักกี้ขึ้นมา ขึ้นมาหาแม่ ลักกี้ขึ้นมา ขึ้นมาเร็ว ลักกี้ขึ้นมา อึ๊บ เอ เก่งมาก ลักกี้เก่งมากลูก เออ ไปไป ฟุกบอก ไปไป จะเอ๊ะ จะเอ๊ะ มา ลักกี้มา มา มา มาหาแม่ หาแม่ โยกเยกเอ้ย โยกเยก โยกเยกเอ้ย โยกเยก แม่ แม่ หาแม่เร็ว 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 <laughs> หาแม่เร็ว หาแม่เร็ว ไอ้ พี่ฟุกบอกเข้าบ้านเลย พี่ฟุกบอกเข้าบ้านเลย ครับ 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 มา มา ลักกี้ขึ้นมือแม่ก่อนไหม ลักกี้ขึ้นมือแม่ก่อนไหม ขึ้นมือไหม อะ โยกเยกเอ้ย โยกเยก มา มา ขึ้นมือ ขึ้นมือแม่ ครับ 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 อันนี้ก็ต้องระวังเหมือนกันนะคะทุกคน บางครั้งเขาก็ไวมาก จิกไว ใครน่ารักลูก ใครน่ารักลูก ลักกี้น่ารักใช่ไหม ลักกี้น่ารักใช่ไหมลูก โยกเยกเอ้ย โยกเยก <laughs> โยกเยกเอ้ย โยกเยก โยกเยกเอ้ย อ่ะ ขึ้นหัวแม่ละ ดูฟุกค่ะทุกคน เอา สนุกไหมฟุก โอ้โห พี่ฟุก สไลด์ลงมาเลย <laughs> คือเก่งแท้ลูก อยากลงมาหาแม่เหรอ เล่นอยู่ข้างบน รอแม่ก่อน แม่ทำงานก่อน โอเคไหม โอเคไหม เดี๋ยวแม่ทำงานก่อน เออ เกาะดีๆ เกาะดีๆ ตก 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 มันสิตกดิ ตกไหม จ๊ะเอ๋ เจอกับฟุกใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ